เอาคือว่ามีน้ำ เอาน้ำไม่ให้กูลาดตัวเองแน่ เออเดี๋ยวจังหลาจังหลาเอาจังหลาต่อไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่พรานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้น
อ้าว ย่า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 
มารับฟังสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
วินมจะหลุดอ่ะ
เอาเชิญน้อง
โอ้ยผู้ชายอย่าหดน้ำค่อยไหลค่อยจะเปียกว้าย <laughs> สวัสดีสนุตาด้วยนะคะเจแบน สวัสดีค่ะพี่โอเล่โหสิกรรมที่เข้ามาดูโอ๊ยตายนะกระเทยเข่า โอ๊ยเยอะสาดหนูแห้งหลายหนูเปียกแล้ว
ชอบสวยไม่เห็นอ้วนเลยใครว่าพี่โมอ้วนพี่โมออกจะทุเลศ
โอ๊ย ผู้ใดอะสูบปากอย่าจะเข้ามาแต่อีต้น
ศาสตร์ยังบ่มีนานยังมาหาตัว
กูจะเอาค้อนบอกหัวมันอีต้นอีพีปอบมันเข้ามาบอกให้หยังออกไปอีเทา
สุขสันต์วันตาย สงน้ำผู้เฒ่าแน่
เนี่ยอุ๊ย
แม่
เต่าเทยศาสตร์ร้ายเขาสิเปียกเขาสิเป็นไข่อ่ะ
แม่ควายตู้ อ่อนซ่อนเสือเด อยากรดน้ำดำหัวพี่โมจังเลยจ้า
อย่ามาโดดสากกระเบียดตำหีเอา
สาดน้ำสงดูกหน่อยค่ะ
มันจะมาสนุกอีต้นอีปอบ เงินเดือนบ่เหลือจากบาทอีต้นน่ะนะอีต้นมันไปอันนั้นมาเรียกผู้ชายเงินเดือนบ่เหลือจากบาท
เติ้ล
บอกแม่มันเลย
เติ้ลหำใหญ่มาก
ผู้ใดอยู่สกล
ผู้ใต้ว่าเติ้ลหำใหญ่มาก
แม่ผู้ชายว่าอีเติ้ลแมนอีหลีเติ้ลค่อยหาสิบสี่สวัสดีบอกผู้ชายเทพพิทักษ์นี่บอกค่อยเสียเกน้อยนี่
โมอยากกินส้มตำ
โอ้บอกเกเทา เออ สวัสดีอ่า นัทไอ้
ส่งน้ำหรือ
พี่ปากนางแบบด้วยนะจ๊ะอย่างก็ต้อง
ส่งน้ำหรือรดน้ำดำหัวดีจ๊ะ
วันนี้นะคะก็จะมีเมนูนะคะ เมนูเยอะๆค่ะ
อยากสาดน้ำนะแต่ย่านเปลืองน้ำเพราะว่าหมดโอ่งแน่นอน
ปากเสียเนาะ เดี๋ยวให้กูแนะนำเมนูก่อนแน่
เอออ่าได้
โอ๊ยสวัสดีพี่น้องค่ะปีใหม่ไทยนะคะให้ทุกคนมีความสุขความเจริญลวงคุ้ยจับคุ้ยกันซุ้มเกเทานั้นตายคือฮอดค่ะพี่น้องโดนเที่ยวได้อ่อนสดมื่อนี้เกาเหลาหอยโข่งนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่หายากนะคะแล้วก็เป็นเอ่อ ปูม่านะคะปูม่ากุ้งซอสไม่อย่างเขาอ่านมาอย่าง
ไปนางพนมมืออยู่ลานเหล่าหุ่นเทาๆอีเตือนว่า
กูมาสุดได้อีตันอีสวมมาด่าแม่มึงไงนี่มึงในบัดนี้มึงใส่เสียอีหยังกวนพ่อใหญ่อันศิลาบานกูไปนั่งเคยเฝ้าร้านไปเที่ยวมึงจะมาแต่งโตตะบักเติ้ลบักปอบ
ทาแป้งขี้คันคากเหรอคะ
กูสิเหยียบปากไม่ใช่สงกรานต์อยู่สัว ผู้ใดแหละว่าปากเสียแค่มือนี่
อยากทาแป้งพี่โมจังเลย
มือนี้ตามอย่างคะติดตามอย่างก่อน
ส่งน้ำหรือส่งลูกดีคะ
ช่วงนี้สนับสนุนปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนยังขายเหมือนเดิมห้าสิบบาทราคาเดิมนะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ผู้ใดจับขี่ขันขากมาทาแป้งนี่
บอกมันอาปากลูกกูตะเกียบปากมันมึน
เลิศ งูเหลือมเท่าให้แม่มือนี่
มันมากไปอีเปมมันมากไป
สูบออกอยู่หน่าเห็นเหล็กนะจ้าอีเตือนว่า
มึงเขาปากเสียแต่มือนี่มึงงามหลายน้องมึงไปเลี้ยงผู้ชายอยู่บีทั่วหลังหม้อคอนี่เขาสิอยากมึงเลยเหรอคือพ่อลุงนี่ กลัวเป็นพวกลุงมันผ้าซุปติดแอร์ไปเที่ยว
ขอเสือซาเสี่ยวไปจูดทิม
อุ้ยก็ตามอุ้ยก็ตามแห้งค่ะ
เมน เมนหีแม่เยโมเหมือนปลาแดกแม่บัวเรียนพี่โมคะ มืดเอี่ยงจักรแลพี่โมดำไปนะคะ
ผู้ใดว่าปากเสียนอกสีเหยียบโบปากเอาอยู่อุ้ยพี่น้องอย่าเบาอย่ามาข่อยเบาบ่มวนนะเมื่อนี่ข่อยหักมุเจ้ากันละคิดฮอดหลายๆคนนะพี่น้อง
ถ้า ถ้าพรุ่งนี้มาสายปรับสิบลังจ้าแบงค์วีริน
อุ้ยพรุ่งนี้หนูขอเป็นนางสงกรานต์ก่อนได้ไหมเขาแห่สี่โมงเย็นเทศบาลขอนแก่นเจอกันนะคะทุกคน
ปะแป้งเหมือนวางขี้ผึ้งบนหน้าเลยค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่หน้าคลินิกวีรินนะคะขอนแก่นเราโมจะไปให้แบบแป้งที่นั่นนะคะ
โมโยโตะ เฮ็ด
เด็ดตามหอยโขงก็แล้วกัน
เฮ็ดตูบสูบคือจังเฮ็ดละโงกเถ่านี่อีปอบ
มันเศร้าด่ากูไปอีเติร์นกูยั่วกับบ้านคุณ
บอ
มึงสิไปเฮ็ดหยังมึงสิไปเที่ยวไปน้ำผู้ชายเฮ็ดหยังมึงก็พอกูนี่อีเติร์นคือคือแต่จังม้วนพอกูนี่พาเขาไปเที่ยว
กล้ามหน้าอกสวยนะเอานมออกเถอะเป็นผู้ชายเถอะ
คุณละ
วันนี้พี่โมฉี่หรือยังจ๊ะ
ยังเลยจ้ะท้องมันไข่น่ะ อ้าวจับหอยโขง
ไขมันคือแล่นตามจังหวะดีแท้อีเอ่งเหล่ง
โอ๊ย
นมจริงใช่ไหมคะหรือว่ายัดนุ่นเอา
ซุปกระเทยน่ะนะยาเด้อไปหาจกค่อยเขาเด้อสัวเจ้าของกับมีค่อยคือกันกับจกของเจ้าของเลนโลดที่สงกรานต์น่ะนะแลนไปรัดเขาแล้วกับจกค่อยเขาเป็นบะตอง
แม
เออ
น
ว่าเขาเมาแล้วกับโจกค่อยเขาบันนี่ถึกมัดบันนี่ ผู้ใดหูบอเบิงอยู่นี่อีเติ้ลถึกตีเมื่อปีที่แล้วอยู่ในผับเพิ่นไปลวงคุ้ยเขาเขาเลยเอามัดใส่สิเนาะ
<laughs> ไปแห่ไปแห่สงกรานต์ระวังผิดผีนะคะ แต่งงานกับไผ่จ้าจุดสามจุดแต่งกับคุ้ยผู้ใด
แต่งกับเต่าว้าวปากเสีย
ใส่ชุดนี้ไปตำส้มตำหน่อยค่ะคนเป็นตาหากออก
มุ้เจ้าชอบเรื่องนี้บอเรื่องอีเตอร์ถึกตีอนุวัฒน์ว่าไงสงกรานต์ขอโจกฮีเนี่ยพุ่น
เลิศ
ปากดีเนาะ นำเสนอรถแคนซีมันมามืออนคุณอันเติ้ลมืออนคุณนั่งรถหวานๆกับผู้ชาย
ไผไปกินส้มตำร้านแตงโมแซ่บเวอร์มือนี่ให้น้ำจิ้มไก่น้อยหน่อย ติดถ้วยเนาะเส้งหลาย
โอ๊ย คือมามาเอาไปโลดเป็นทัวร์ง่ายๆโลดสละคือมาบอกเด็กเสิร์ฟก็เอาไห้มาซัวแท้
วันนี้พี่โมเลียนมใครบ้างแล้วคะ
ว้าว ทำไมรู้วะ
มาค้นอ่านเมนเดอร์จ้าบักเป่าบักผู้ให้
ผู้ใด
บักเป่า
บักเป่าไปเพราะประเทศที่เขาทาดยุติบักผัวอีเปม
แม่ใหญ่
อีเปมนั่นฮะกับคนชื่อว่าอาบอยู่ทางสกลนครแหละเติ้ล
แม่ใหญ่เติ้นถือกำปั้นจำได้อยุจ่ายยุยุบ่า <laughs> เลิศ
เลิศมากเพราะฉะนั้นนะพี่น้องคะอย่าไปหาล่วงหน้าล่วงหลังบ่ทันจะเจอมัดคือน้องเตอร์
ตำแบบชัยภูมิหน่อยจ้าคิดถึงครูเปรม
ครูเปรมมีแฟนชื่อว่าอามอยู่สกลนครค่ะพี่น้องตอนเอ้ยแม่มึงมึงเสียเป็นดองกันกับแม่มึงล่ะคู่เปรมเนาะ
สงกรานต์อยากมีแฮงจังเลยครับพี่บาส
โอ้ยเก่าค่อยถูของนางรถ
เลิศ สาวแตงโมคอยละลุ่นว่าเจ้าลองมวนบ่มวนแต่เสียใจเจ้าก็ลองบ่มวน
พี่น้อง มึงเปิดคาราโอเกะไหมกูร้องเพลงดูต้องอยากเพลงดู
เออเออได้ได้
แต่ตามที่คอยร้องมวนเนี่ยแต่ว่ามือนั้นเขาบังคับคอยให้คอยร้องเพี้ยน
เรียกชื่อบิวตี้โรสหน่อยค่ะแม่
อะไรนะ
เรียกชื่อบิวตี้โรสหน่อยค่ะ
บิวตี้โรสอิตาลีมันมีผัวรอต่อมันทุ่มเขามันขายผ่าแพร่บ้านในหลายร้านเขามาอยู่น้ำมันเลยอยู่ร้าน
เต นั่งพาหีไป
บอกค่อยทอแขนนี่ <laughs> ย้ำมือแรงผัวกับทุบไห่สี่ไปนะ
ยังมือแรง เลิศ
มันจะแก้วไปพร้อม
ยายขอจะโคกเนี่ยจ้า คนอวดผี
มาเด้อผู้ใดกำลังกินเบียร์กินเหล้าอยู่นั่นน่ะมาเอาไปแก้มเบียร์แก้มเหล้าเดี๋ยวนางสิปอน
คนอวด คนอวดผีมาวันศุกร์เหรอคะวันนี้น่ากลัวจังอุ้ยเป็นตาญาติ
วิธีการสั้นปลาแบบชัยภูมิ
อ่า <laughs> เออเลิศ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 
เฮ้ยอีเบมอีเบมตาเคอีเบมตาเคอีเบมตาเคนับแตกไหม
เลิศ เลิศ เลิศเลิศเลิศ บอกกล้าขอเพิ่นดอกยานเด็กเสิร์ฟตีคุ้มตาเอาเจโม
มันเป็นลักษณะเด็กเสิร์ฟมันหนาบูดเขากับเมื่อยแล้วสูกับคอมันโหลดสร้างแม่มันถอกกินแล้วกันแล้ว คเด็กเสิร์ฟว่าสุภาพบอกคอยได้เลยแต่ว่ามันหนาบูดมันกะเขาจะสิบ้านไหนแม่เขายังเอามีดสีกสีกปากมันอยู่ข้างเทียกระดาษลูกน้องเนาะ
เออ
อืม
ปลาแดกสมะดำดีคือขี่เจ้าแท้
คอยมาปากเสียกับเสี่ยวขี่ยัดปากมันอยู่
ทำไมเติ้ลโดนตีที่ยูบาตอบ
เรื่องนี้เป็นความลับนะคะ น้องเติ้ลไปหลวงจู่เขาเขามากับแฟนแล้วน้องเติ้ลก็เลยโดนแบบไปอู้
มาเว้าให้การคักแท้จ้าพอลุงบ่คิดว่าความสวยของหนูมีอยู่บ่บิวตี้โรดมา
ผู้ใด มันจะสวยอีหยัง มันจะมีคอยอยู่วันนะครับล่ะซุปกระเทยมีคอยนะ
เลิศ
คันทายหนีกระยานสลบไปเลย
แฟนคลับ แฟนคลับจากเชียงใหม่นะเจ้ารักหลายเจ้า
สวัสดีเจ้าเมื่อคืนนี้ผู้บ่าวน้องได้สลุงหลวงนะเจ้าชื่ออะไรนะเจ้า
จะ เออ บอสตัน
บอสตันนะเจ้าผัวของอีน้องนะเจ้าเป็นสลุงหลวงเมื่อคืน
เออ อยากเลียซอกขาพี่โมจางเป็นตะเค็มดี
โอ๊ย เข้มหน่อยเหนียวตุยตุยอยู่นี่
เลิศ เกือบแมน
สวัสดีออกกล้องสลันยูคอยเสียบด้วยนะคะ
พี่เติ้ลโดนใครตีเหรอคะ สงสารพี่เติ้ลจังเลย ค่ะชื่อมินปะบอกประโอนหน่อยค่ะ
มินปลาบอกประออนเมียอ๋อมินปลา ไปประกวดนางงามใส่มือนี่ไปตะล่วงยูบอ
พี่โมไป บี ทู ไหมครับ
วันนี้ไม่ไปเลยพรุ่งนี้พี่โมเป็นนางสงกรานต์เดี๋ยวไม่สวย พรุ่งนี้ขึ้นรถแห่ของเทศบาลนะโอ๊ย
มือ
มหาลัย
ของมหาลัยนะคะ อีตาถึงตีอีตาถึงตี อีตาถึงตีสงกรานต์ปีแล้วเยอะๆมา
แม่ผู้ใหญ่ เอ้า แม่ผู้ใหญ่เห็นข่อยบอ
ให้ผมไปกูแน่
อ๋อหลุดแล้ว
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อย
อีตาถึงตีอีตาถึงตีเยอะๆมาขันกันพวกพวกพวก
แม่ช่วยด้วย
กูบอกแล้วมึงอย่ากัดกูก่อนอีเติร์น เอามือไปล้วงไขว่เขาแล้วเขาก็สวนมัดมาและมันก็มา
นานมาแล้วได้มีแต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้
เสือตัวน้อยเฮ้ยเจ้าผู้ใหญ่เขาว่า
เดี๋ยวกูตามมากูตามมากูอยากมา
บอเพื่อนเกขอนแก่นไปโจกกันแน่จ้า
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง
อีตอนนั้นมันต้องไปทบทวนความหลังอยู่ที่บะอยู่อยู่บะดึงถึงมัดมัดดึงมัดมัดหนึ่งมัดสองมัดสามมัดหัวหัวปากแขกแตก
เลิศเลิศ นางสงกรานต์คือนางสงดูกจ้าสวัสดีแม่โมคนงามประจำอำเภอเขาสวนกวางจ้า
เราจะเกาเหลากุ้งปูม้าก่อนนะจ๊ะทุกคน คิดฮอดหลายๆคนนะคะ
ยามลม
พรุ่งนี้พี่โมแต่งเป็นผู้ชายให้เขานั่งเหรอคะ
ตอนเฮาเด้อเดียงดา
คิดฮอดหลายๆคนพี่น้องขาบนวันสงกรานต์จะไปคิดอย่างไรมือหลังมาบริการแน่เด้อสัตว์สิสาขารถไฟนี่น่ะ
เติ้ลห้า เติ้ลห้าสี่
บริการอยู่แล้วค่ะ
แนบไปจกสี่เก้า
มีแนวมาเฮ็ดให้
ฮะ
คือศีรษะใจครั้งนอจ้าว่าให้ผู้นั้นผู้นี้
ผู้ใดบ้า เอาก็สิแหละกระเทยมาล้างตัว
ไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง
โอ้
เด้อเดียงดัง
ถึงมัดใจถึงมัดใจทุบเข้าไปที่ใบหน้าน้อง องกลับไงล้างตุ่ม นี่แต่พรุ่งนี้แม่โมแต่งเป็นตุ๊ดค่ะ
น้องอยู่ตลาด
ไปน้องตุ๊ดตา
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
พี่น้องปอบน้องเติ้ลแน่น้องเติ้ลเขาถือตี
ส้มตำจักโคกนะครับผมอยากกินอนุวัตผัวมึง
อุ้ย
หมูข่อยมักเจ้าแห้งเบิดบานจ้าขอบคุณหลาย แม่โมคือห่วงใยแทะ
บ้านไหนสูอยู่บ้านไหนล่ะ
เนินหรือลานมันจ้าทั้งใหญ่ทั้งเหม็นเอา
อุ้ย
ต้องวันนี้น้ำยังไม่แตกเลย
อ้าวสุสิมาแตกกันได้เลยสดทางไหนนอนสัว
โมวันนี้สวยนะ
ต้องชิมน้ำมันหน่อยมันเริ่มปรุงไปทั่วแล้ว
โมอย่าพุงไปทั่วดีหว่า
ก่อนเสียงลงก่อนกูจะคุยกับยีเติ้ลไม่รู้เรื่องเรื่องมันถือตี
มาให้
กูจะได้พาไปขึ้นโรงพักแล้วนะ
มาให้หอมแก้มหน่อยจ้า
แม่ช่วยด้วยแม่ แม่
มาเด้อพี่น้องเขามาร่วมตัวกัน เป็นประกันอีเติ้ลอีเติ้ลถือตี
พี่ต้องอยากเห็นพี่ต้องมาเล่นน้ำอุดรจังเลย
อุดรไปสิบสี่นะคะพี่โมพี่ต้องไปอุดรสิบสี่
เจอกันสิบสี่เด้ออันฟองจ้า
คุณน่ะพนัดเก๋ไปแต่สี่บอกปอบ แต่ไม่สู้อยากสี่กันครับนะ
ผ้า ผ้าพันต้นไทรแหมไงเนาะอีเติร์นว่ะ
พูดมึงอย่ามากัดกู มึงสิถึงมัดเขาอีกรอบ
พี่โมมาแล้วดีใจมากๆเลยครับไอด้าแพนน้อย
ผู้ใด
ไอแพนด้า
โอ้ย บักผู้ให้เจตปาดไอไอไม่แล่นมาแล้วติ
หล่อมากครับวันนี้ชอบลุกวันนี้ครับเหมือนกกโพไปอุดรด้วยหน่อยค่ะแม่อีเติร์นมา
มึงสิไม่อยากไปอุดรให้มึงอย่างอีเติ้ลมึงอยากเจอปืนสิบันนี่บ่เป็นหมัดนะจ๊ะปืน
พี่ต้องชอบพี่ต้องฮอตจังเจอุ้มว่า
ผู้ใด
เจอุ้ม
อ้วมเขานัดสี่ได้ไล่สดกูแล้วอีต้องแล้วนะเขาอยากไปจากวัดนั้นจากวัดนี้บัดนี้ฮดกันจะมาค่อยเปียกแล้วก็เศร้ากัน
เลิศ
สิแต่ซุปเก๋มัวเซ็กรับยาค่ะ
เลิศน้องคนนี้เคยขายในไลฟ์ที่นี้ยังเหรอครับนี่ยัง
เอาแรงนะ
นี่อ่ะ ผู้ใดเคยขายกูติ
น้ำลายลงโคกหมดแล้วจ้าอีเวนตะไล
อุ้ยผู้ใดว่าให้ฉันคือแรงแท้สัว
ผู้ใหญ่ป่านนี้เขาลงพักหลวมบะนอ
ต้องโฆษณา YouTube
มาร่วมตัวน้ำคอยไปประกันลูกห้าวน้องเติ้ลเขาถึกจับเขาร่วมคุยผู้ใส่ที่ยุบาเขาได้ถึกชก
พี่ต้องว่าเจอกันซอยโลกีค่ะแม่
คือหมดอะไรเนาะบัดนี้
จะ
บักเกอเทศกูเลยขวบอีกาเอ้ย
<laughs> จะไปอุดรเจอเต่าเหรอแม่
นัดกับเต่าแล้วนะคะที่อุดรค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูใจ
เลิศ
เขิน
ตอนกลางคืนเจอกันที่ร้านไหนครับพี่โม
ตอนกลางคืนเจอกันที่ร้านไหนครับอุดร
ร้านไหนดีวะอุดรร้านไหนเด็ดปะ
ต้องไปเยลโล่ปะ
ถ้าไปบอกกูแล้วดิ
เยลโล่เยลโล่หรือแบบอาจจะ
บอกว่าเป็นแฟนคลับแตงโมคนสวยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปย่ามใดว่าได้ลดจักเทียตัวกันคักเนาะ
ต่อได้อีกหละ
เข้มมาก
โม
กินได้เค็มมาก
อยากกลัว
แม่ เค็มแห้งอีหลี ขอโทษด้วยค่ะมันนี่คอยตำผิดพลาด
พี่โมตกลงไผ่เป็นนายกครับเอา
เด้อ จะแม่พูดได้สิเป็นว่าเป็นของกูซูนแล้วล่ะ เป็นได้เด็กกูไม่ได้มาพาหีให้กูดอก
เห็นยูเดอร์มือนันเท่าๆซ่อนรถไปกับผู้ไส้ว่าเป็นพระธาตุ
ไปไหน โปตีสู
จากบีทูหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้กลับกับใครเลยกลับคนเดียว
สง สงกรานต์นี้เต่ากับเพชรจะไปรดน้ำศพพี่โมที่บ้านเหรอคะ
<laughs> เจ้าใส่ละมันปากเสียงสิละคอเนี่ยนะ
เสื้อเหรอคะหรือว่าเชือกผูกคอตาย
กูต้องก็ยังกินเหล้าเมาเด้อสูแต่ว่าขันมีผู้ใส่ไปน้ำน่ะเมาได้ทำทาเมาก็ได้
แล้วลวงหำได้ปะ
แป๊บนึงแก้วกินตีนกูต้องกูเท่าแล้ว
ลวงหำได้ปะ
แล้วก็ลวกมันแต่มันก็แข็งดอกเพราะว่าผู้ใส่ย้ำแต่ว่าขันเมาโพดทำกับสิโหดได้ปะนี่แม่นบ่ล่ะ
ให้ถามด้วยจ้ากินบ่ขี่ดีจ้ามาใหญ่แท้
ฉันอวบเอือบฉันอวบเอือมมันหมดยุคแล้วผู้หญิงจอยๆน่ะนะมันต้องแม่โคแบบ
อีเตือนว่าไม่ได้ตามผิดพลาดดอกจ้าแบบนี้ตลอดนั่นละ
มึงอย่ามาขายกูนะอีเติ้ล กูจะทางผู้ชายทุบมึงแน่มือนี่
เลิศ ความดันสามร้อยเก้าสิบกินเค็มขอบคุณค่ะเจอุ้มว่า
<laughs> แล้วก็เราจะอาจจะไปเชียงใหม่กันฮอปปี้หวานเจียวว่าอะไรวะ แต่ยานพี่โม่เพิ่นว่าพวน เพิ่นอยากหลีสู่เฮา
ยาย ด่ายายหน่อยหนาคักๆแต่อีหนาเหี่ยวเขาว่า
อีหน่อยหนามันเมืองบ่สู่มึงพรลงกุศิดามัน
เบิง เลิศ
อีหน่อยหนาเด้อขาดปากถึงกระเทยซื้อเฟซมันน้อยหนา ไปหลังหม้อไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปแอปชะนี่แล้วบางหนาแหงว่าสันโอ้ย
ก็จะย้ายไปอยู่บ้านนอกแล้วก็ได้ราชการรู้จัก
เออเขาสิยายแล้วเขาไปจังว่าสิไปแอปชะนี่อย่างกูเหลียวอยู่นี่มึงยวนบางเขาสันกว่างกูเมืองไปทักกูดอยก็ยังกูว่าเป็นกระเทย
แข็งมาก
แข็งมากนะคะหยุด
น่ารักครับดูมีเสน่ห์เรด้าเรด้า
บริด่ามันมัวเสกบ่
พรุ่งนี้พี่พักจะส่งน้ำประทาดขามแก่นกี่โมงคะ
แน่กูสิเหยียบโบกปากมึง มืออื่นนะคะก็จะได้ขึ้นรถกับนายแบบยั่วๆอีกรอบนึงนะคะเนาะสำหรับการขอบคุณมหาลัยขอนแก่นที่ให้คอยไปนั่งกันว่าคอยเข่า ขบวนแห่สงกรานต์เริ่มสี่โมงเย็นพรุ่งนี้
เทศกาลดอกเสียงแค่
เอาหน้ามาสาดกูได้กูฮอน มึงแก่หน้ามาดูกูฮอนเร็วๆสาด
เอาขันมา
หมดแล้วนะ
ผู้ใดว่าอย่างอีกคะ เออคนกันนี้ไปกินเบียร์กินเหล้าคนกับบ่ค่อยชอบเนาะสู่เขาจะสิว่าเพิ่นได้อยากได้กินเหล้าซุปกระเทยไปกินเบียร์น้ำกินเหล้าน้ำผู้ใต้น่ะ
เอาไปสาดมาตั้งใจ
เขาบ่อยากดอกหนู กูใส่ยังไงแล้ววะฮันนี่ตอง อุ้ยอุ้ยมึงก็สิมาโหดกูอีหลีแท้
เอาโฮสแมนหมดแล้ว
สิไหมกับเปียกก็น่าสัว
เออว่าไปยังดอก
อุ้ยตัว มึงจะมาสาดกูให้เขาเห็นจ้อยเหรอติมันหันนี่
เลิศ ผู้ใหญ่
เฮ้ยเขาสาดหนูไหมจ้า
เลิศ ไม่แต่งค่ะปิดร้านนอน ดาโหลดกูว่าเจ็บกูว่าปวดดอกน้อยหน่อยมา
ผู้ใด มึงมาเจ็บว่าปวดทีเลยกูสิด่ามึงมึงสิมันใจอย่างพี่อาร์ตมาอย่างตอง ต่ำผู้นั้นผู้นี้เก่งด่าผู้นั้นผู้นี้ด่ามาแล้วอีหน่อยนานี่พี่พญาอาร์ตไปหาเล่นกล้าม
เออ
ไอ้คอยเสีย
ล่อเกไปหกเก้า
เออ ลอกเกไปหกเก้ากันย้ำมือแรกสามสี่คนมัวเซกละหาย
ทำไมบอสไม่มารอคอมเมนต์บอสอยู่นะนี่
โอ้
อ๋อ
เพิ่นนัดกับเกไว้พี่น้องเฟซซื้อมาบอลอีอย่างนี่ล่ะเขาเบิงอยู่
อยากได้เจ้าเป็นแม่ของลูกเด้คอยสีนำเศร้านำแรกให้มันหีออกฮอน
อุ้ยค่อยชอบ
เลิศ
ต้องกูชอบชอบกูใส่สีกูจะมาออกคอนนี่กูมาก
เลิศ อ่ะมึงลองขยมดูมึงสิขยมมันท่าไหน เลิศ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  ดูเนียนค่ะไม่ได้นัดกันเลยสาดน้ำโปะมาอีเติ้ลบอก
<laughs> พี่น้องอีต้นปากดีแห้งมันจะถือกูซ้ายทุบอีกรอบสอง
มันต้องโดนผู้ชายทุบยุอุดร
แม่ช่วยด้วย
แม่ หนูเปล่านะหนูไปเรื่อยลวงของเขานะ
บนเรือของสิบปีใจนะ
มุเจ้ากลับบ้านกลับซองไปดิพี่น้องกลับเลยเนาะ ผู้ใดไม่ได้กลับบ้านแน่สัว กสิบ้านเจ้าของเหรียญอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยแบบ
ด่ายายน้อยหน่าที่ชอบไปหาน้องมีนหน่อยค่ะแม่
โอ้ยขอสิมัดมันอย่างนามันว่าสันเหี่ยวว่าสันคือผักชีเล็กเน่านี่
ถ้าพี่โมลงเจ็ดนางฟ้าก็จะได้อยู่นะคะเพราะว่าปีนี้พี่โมสวยขึ้นเยอะมากเลย
อุ้ยขอบคุณนะคะสำหรับภาษาที่ประกวดเจ็ดนางฟ้านะคะเปิดออกว่าใครผ่าหีแล้วมีควย ก็เป็นกรรมการกูจะเปิดออกใครมีหีเข้ารอบ
เลิศ
ใครมีควยก็ทุบต่อไป
เลิศ ศาสตร์เพิ่นแน่จ้าเพิ่นฮอนเพิ่นเอา <laughs> ขอทาหน้ากระจกกับพี่สามน้ำหน่อยจ้า
ผู้ใด
พี่เตือนว่าขอทา
อีท่านปากเสียเนาะเขาทีมกูได้สองเดือนแล้วพี่สามน้ำนั่นน่ะเขาว่ามากกูแล้ว
เลิศ เจ็บคอไปบอเจ็บอยู่จ้า
แล้วน้องเติ้ลกับน้องโอเว่นล่ะ
โมของแม่สวยเอ็กจริงๆจ้า
ตามหอยโค
สาดอีกสาดอีกคือกล้วยเลนหน้ามัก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 
อีตันมันถึกตีอยู่ที่อยู่บา แล้วมันก็โดนมันของเขาสองอันมันก็ตกใจมากเด้อ
สิมาเจ็ดนางฟ้าอีหยังไปที่ด่าคุ้ยกระบือพุ่น
ผู้ใดอีน้อยนาติอีน้อยนานี่มันเจ๊งเจ๊งเลยพี่น้องตะกี้มันเห็นงานยูทูบตอนนี้มันเป็นกะลีพักทีเล็กเนา
เลิศ
ผู้ใดสิอยากแข่ง
อีโค
อีอนุวัตติอีอนุวัตปทุมถิ่นนี่เนาะมันมีควยค่ะเป็นกระเทยมีควยชอบถูก สวัสดีนาลานะจ๊ะ
ขยับบอกว่าน้องสบายใจดี
เป็นตาหักบอเป็นตาไปต่ำอยู่เฮียนบอ
ไลฟ์วันผู้สูงอายุเหรอคะวันนี้มีแต่คนแก่มาดู
อุ้ย
บอกเกิดจาก
ผู้ใดคือแรกแท้ ลูกบอกแม่ <laughs> โอ้บอกไอแพนด้าตีบอกมันไหนพี่น้อง
ขอโทษนะคะพี่โมทำ อีหยัง ยังอยู่จ้าสวีเดนสวัสดีจ้าจากสวีเดน
สวัสดีพี่น้องจากสวีเดนเนาะปริมาสงกรานต์บอกหรือวางใดมุเจ้าติดงานหรือว่าติดเคฝรั่ง ดาบัน แต่ถ้าด้านนะเดี๋ยวถึงฝรั่งซี่จนหยาบ
นะ
โมเอาปลาร้าโอเคค่ะ
น้องเป็นผู้สาวที่ทุนแดชนคน
พี่เบงวางเลย
ขนาดว่าลงมากับ
ไม่มี feel นอนเงียบๆในที่มืดๆเลยอีเตือนว่ะ
เงียบก่อน <laughs> อีต้นมาอย่างก่อ
แม่น้องเป็นก็ฟังความใจเรื่องราว
มันมาอย่างก่อกอง
ไม่ได้นอนไม่มี feel นอนในที่เงียบๆเหมือนแต่ก่อนเลยที่มึงเอาผู้ชายมาสี่ไหลอีเตือนนอนเงียบๆ
<laughs>
สิไปเที่ยวไสน้องสิ
ตามโคราชหน่อยจ้า
ได้จ้า
แบบนี้อายสิไปทางไหนบ่ยังมีคน
แซ่บแซ่บมันนี่ต่อ
เพื่อน
บ่ได้ตัวอันนี้อีหลี
แต่ว่าเพื่อนสาวเปี่ยมเขากำลังมีความรักเด้
คอยบ่อยากเฝ้าเรื่องนี้พี่น้องเอ้ยอีเปบอีคู่ชัยภูมินั่นมันมีความรักกับคนชื่อว่าอามอยู่สกลนคร
เออ เออ
น้องเขาเรียนจากยูมอเกษตรสกลเป็นบอเขาเลยมาฝึกงานอยู่ที่กรุงไทย
เออ เออ
กรุงไทยโรบินสันชัยภูมิและอีเปมไปมักเขาล่าสุดอัพไอจีวาดรูปวันเกิดให้เขา
เออ ของยูโรบินสัน้เบิร์ดแล้ว
โอ ย แล้วซ้ำมะนำเขาเป็นเกย์
เออ
เกย์ไม่ก็ต้องมาเกย์ปะวะเปม
เออ
หรือว่ามึงอยากเป็นเกย์มึงตัดผมได้เพราะมึงประทันเห็นอย่างเลย
เออ
ทั้งดังหึมทั้งมามีน้องมีหี
เออ
ตัดผมมันแม่นไอวานะไอเปม
เออ
ขี้ฮอดไอเปมเด้อ
เออ ถังขยะดำรอหรือยังคะ
ผู้ใดมา
น้องเป็นผู้สาวที่คนได้ชน
ไพสิไม่อยากจูบปากมึงอย่างอีอ้วน
ผู้ใด บ่เอือดเด้อผู้ชายอยากจูบปากฉันสงกรานต์ อ่ะพี่น้องค่ะ พี่ยังเดี๋ยวลองงานต่อ
เท่าเท่าป่านนี่เบาแห้งไรแล้วว่าแก้วร้อนใจโคกเด้อจ้า เลิศ
มันปลอมกันเนาะ
ปากเสียเนาะสัว
กูเบิร์ดแนวดามึงแหละกูหนีก่อน
ผู้ใด
หน่อยนะ
มึงยอมแพ้ฉันโลภหน่อยนะ
เลิศเลิศเลิศ
ผู้ให้พอดีมึงได้กินผงชูรสน้ำเกาอยู่ตีน้อยนะผู้ให้
แม่โดนผู้ชายจริงไหมคะพันห้าหนูจะซื้อ พี่อนุวัฒน์
บ่มีละลูกเอ้ยเขาว่าเขามีคอยเขาเลยบ่กิน
สาดน้ำแม่บัวเรียนหน่อยค่ะ
บ่หอยแล้วล่ะ อืม
มาเบิ่งดูอา
อืม อันนี้หอยโข่งนะคะ ไม่ใช่หอยเชอรี่
เอาอีนี่คือหัวซื่อๆ
ไปได้คือได้เด้อ
อย่าความพี่โมแขวรอนตี
<laughs>
สุมือแล้วใส่ฟันปลอมตัวจ้า แม่โมคือมักสีเกน้อยยูสันอีเตินว่า
ปากเสียนะอีตอน เลย
มึงสิไปด่าเขาหยังความรักเป็นสิ่งสวยงามเจ้าของตูบซูบตายอยู่ห้องนั่นล่ะหน่อยนาว่า
ไม่นานต่อสู้หรอวันเนี้ย
เดี๋ยวสารต่ออีกนิดนึง
เจ้าของในนั้นนะเข่าก็กบโพยุวัดยังไปต่อสู่อีปอบ
งานเพลงใหม่ล่าสุดของคุณพี่ปาดาวออฟไลน์นะคะ
เขาไม่ได้มีทูแก่สุดในร้านด้วยนะ
เอออายุสี่สิบแล้วมึงยังกล้ายังไปบีทูเนาะ
เดี๋ยวผู้สาวเด้อ
เอาหน้ามาให้กูสาดเจ้าของลูก
ลมพัดมาวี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 
ว้า
เลิศเลิศกินน้ำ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 เลิศเลิศตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เลิศ
ยุยยุ สนับสนุนปลาแซ่บปลานัวแม่บัวเรียนพี่น้องขาขอบคุณที่ยังเมืองกันเนาะหลายๆคนอาจจะต้องกลับบ้านกลับซองเดินทางปลอดภัยนะคะกินเราก็กินพอดีพอประมาณ แต่คอยขอเตือนมุเจ้าว่าอย่าไปลวงคอยผู้ชายมันจะถือตีคืออีเตินปีกายนี่อีเตินคอยจำได้อยู่คอยจำบ่เรื่องพอดมือตายอีเตินถึงมัดเขามัดหนึ่ง
เลิศ
หงายหลังทวน หนู หนูเตินหนูอย่ามันลูก
สีปากชอบมาก
ซุ่มเก๋ซุ่มอย่าง ซุ่มเก๋ซุ่มอย่างกับยันลวงกันดูลายสัวเห็นคอยกับป้าเป๊ะ
อุ้ยเขาสี่กันในผับคุณ
สี่กันได้พาเพชรติ
อมโค้ยในผับ
แม่ กูเดี๋ยวบัดนี้
มึงก็เห็ดโค้ยเห็นแข็งในผับโลด
ปากเสียนะต้องกูพาแล้วก็ได้เทได้สิได้ยิน
เอ อรดน้ำศพเหรอคะตายได้กี่วันแล้วจะไปงาน เลิศ
อุ้ยยศาสตร์หนูลายหนูเปีย อุ้ยเทเต่ายศาสตร์หนูลายหนูเปีย สวัสดีปีใหม่สงกรานต์จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
เอาเต้น
เอาบักปอกกูสิไปแล้วก็ได้เนาะฝากอีกรอบนึงแล้วยังไปหาจับคนผู้ชายมันจะถึงตีคืออีตันอีตันถึงตีอีตันถึงตีอีตันถึงมาใช่นาอีตันถึงมาใช่นา
เอาไหมเอาอีกรอบ
อีตันอีตันถึงมาใช่นาอีตันถึงมาใช่นาฝากไว้แท้ๆอีนั่นหน้าเฮือนอีเท่าๆนี่เขาจะตีมึงแขวโลนได้หน่อยนะมึงจะไปหาเที่ยวผับดูเด้อฝากถึงคู่เปรมเนี่ยเขาเชิดใจฉันแล้วเขามีแฟนแฟนเขาซื้อว่าอาม
รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดี
ไปค่ะ